และตอนนี้ค่ะอิฟอยู่กับท่านดรชนินทร์วรรณวิจิตรรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านดรนะคะในฐานะที่ท่านเป็นรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและยังดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับผมครับ
กับภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดแบบนี้มีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ของเราเองเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนาะนะครับที่เราจะต้องดูแลผู้เข้าชมต่างเหล่านี้มาก็เราต้องดูแลตรงนี้ที่มากขึ้นอีก step หนึ่งกันนะครับ
อย่างในเรื่องของความปลอดภัยค่ะจากเดิมกับทุกวันนี้เนี่ยความปลอดภัยของเรามาตรการมากขึ้นแค่ไหน
ก็ดูแลกันมาตลอดเนาะทุกๆครั้งที่เราเปิดพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความปลอดภัยเนี่ยนะครับแน่นอนครับของความห่วงใยของพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะนะครับก็ต้องห่วงตรงนี้เหมือนกันเราเองก็ดูแลตรงนี้นะครับแต่เดียวกันเมื่อตรงนี้ความปลอดภัยที่ว่านี้ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่อย่างเดียวละ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันหมายถึงเรื่องของ ความปลอดภัยในเชิงของโรคที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์อย่างนี้ที่ว่านี้ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องดูแลกันมากขึ้นนะครับและเราต้องเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
โรคระบาด ค่ะ อื
เป็นเรื่องของ
ม
การที่เรามีความกังวลหรือกลัวพวกนี้ครับเราต้องให้ความมั่นใจซึ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ทำงานภายใต้นะครับกติกาหรือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนี่จะเป็นส่วนสำคัญเลยที่เราเพราะเนื่องจากเราเองคงไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ที่เราจะมองทุกอย่างตรงนี้ให้ได้ครบถ้วนตรงนี้เราเองเนี่ยเราก็มองในระดับหนึ่งในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีผู้ที่มาช่วยเรานะครับงั้นตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานอยู่อย่างเดียวของเราเองเราทำงานภายใต้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้ในพื้นที่ของเราครับร่วมด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณท่านเหมือนกันที่มาช่วยพวกเราในการดูแลเรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรนะคะทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ครับ อย่างแรกเลยคือเราต้อง
อืม
สร้างความเข้าใจครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ย
อืมค่ะ
มันคงจะไม่เหมือนปกติธรรมดา
อืม
ที่เรากำลังเข้าสู่เรื่องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ new normal เนาะ
ค่ะ
คำว่า new normal ที่ว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยครับทุกวันนี้ เหมือนกับที่เรากำลังใส่หน้ากากอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
new normal
ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะปกติคนเราคุยกันคงไม่ได้ใส่หน้ากากแต่ว่าครั้งนี้ต้องปรับตัวหลายอย่างเลย
ใช่นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ประจำตัวอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับต่อไปนี้เนี่ยซึ่งตรงนี้ครับมันสถานการณ์แบบนี้อยู่เนี่ยเราก็ต้อง ปรับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าเราจะอยากทำอะไรก็ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เล็กๆมองไม่เห็นแต่มันมีอานุภาพมากเหลือเกินในการที่มันจะแพร่กระจายและก็สร้างทำให้เกิดปัญหากับเราในเรื่องของการเกิดการติดเชื้อต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็คือว่าพนักงานทุกคนก็คือย้ำเลยว่าต้องใส่หน้ากาก
ใช่ครับก็คือต้องมีความเข้าใจในกระบวนการว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการดูแลสถานที่
ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวบุคคลดูแลตัวเอง ที่สำคัญคือตรงนี้มันไม่ใช่ดูแลแค่ตัวเองละมันหมายถึงดูแลคนรอบข้างด้วยถ้าผู้ที่ทำงานก็ดูแลเพื่อนๆตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ขณะเดียวกัน เราก็ไม่ใช่ดูแลแค่ในที่ทำงานครับเรายังดูแลไปถึงครอบครัวถูกไหมครับ
ค่ะ ครอบครัวของเราเองด้วย
งั้นตรงนี้เองเราก็ต้องให้ความรู้ครับนั่นเรามีหน้าที่ในการที่ให้ความรู้เขาว่า เราจะปฏิบัติตัวยังไงพฤติกรรมเราควรจะทำยังไงบ้างทำที่ทำงานแบบไหน การออกไปสู่ชุมชนต้องทำยังไงการที่อยู่ครอบครัวตัวเองเป็นยังไงบ้างสิ่งต่างเหล่านี้ครับผมถือว่าถ้าเขามีความเข้าใจเหล่านี้เราก็สามารถทำให้การบริหารจัดการที่ว่านี้มันสำเร็จลงได้แล้วก็เป็นไปได้ดีด้วยความร่วมมือกับทุกๆฝ่าย นั้นที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราทำงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็เราผ่านวิกฤตต่างๆแต่ละครั้งละครั้งเนี่ยมาได้ค่อนข้างดีครับ
เรื่องของการทำ อย่างตัวของพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยมีหลากหลายพิพิธภัณฑ์เลย
ครับ
เรามีการทำความสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะท่าน
จริงๆแล้วในเรื่องของความสะอาดเนี่ยนะครับในเรื่องเราก็จะมีเอาซอสนะหรือว่าแม่บ้านเนี่ยครับมาทำความสะอาดแล้วล่ะสิ่งสำคัญตอนนี้ของเราเลยคือเรื่องของการทำความสะอาดที่มันแบบ
ค่ะ
ให้มันถี่ขึ้น นะครับ
ค่ะ
โดยใช้น้ำยาต่างๆโดยเฉพาะง่ายๆเลยครับอาจจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ 70% ขึ้นไปประมาณนี้ครับหรือเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่เรามีอยู่นะครับให้แม่บ้านทำความสะอาดหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม
ต่างๆนี้ครับก็คือเป็นระยะระยะที่ทำงาน ขณะเดียวกัน
อืม
กิจกรรมเราเนื่องจากพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยไม่ใช่แค่มีชิ้นงานต่างๆที่อยู่ตรงนี้ เรายังมีกิจกรรมต่างๆที่ทุกคนจะต้องเข้ามาสัมผัสมาเรื่อยๆเหมือนกัน เราเองก็ยังมีวิธีการอื่นๆด้วยครับเช่นในเรื่องของการใช้เครื่อง UV อย่างเงี้ยครับหรืออบโอโซนอย่างเงี้ยครับเรามีเครื่องโอโซนเนี่ยเอามาใส่เพื่อไว้กลางคืนเอาไว้ทำการฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ละห้องที่กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายในของเราเองในสำนักงานหรือในส่วนของที่เป็นห้องสำหรับคนที่มาใช้บริการเรื่องของกิจกรรมต่างๆหรือในพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับเราก็ต้องมีกระบวนการเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นในการที่จะช่วยทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น
โอ้ ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านดรนะคะช่วยเล่าถึงการบริหารจัดการบุคลากรภายในและภายนอกค่ะที่เข้ามาใน
ครับ
มีวิธีการและก็มาตรการในการป้องกันอย่างไรบ้าง
บุคลากรภายนอกเนาะนะครับเราเองก็พยายามจะสื่อสารออกไปครับด้วยการสารองค์กรของเราที่เรามีอยู่นะครับสื่อสารในเรื่องของมาตรการต่างๆสื่อสารในเรื่องของแนวทางปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนที่เขาจะเดินทางเข้ามาในนี้นะครับทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาถึงนี้ต้องทำยังไงบ้าง ครับเพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้ครับถ้าเกิดมีการเตรียมตัวก่อนเนี่ยเขาจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างเนี่ยครับมัน smooth ดีแล้วก็เขาไม่ติดขัดอะไรแล้วก็อาจจะมีคำถามอะไรต่างๆเหล่านี้มาได้เราก็เปิดโอกาสให้ ทุกคนเนี่ยคำถามถามเข้ามาได้ต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการสื่อสารก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเมื่อถึงมาเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมีการจัดการยังไงเราก็มีกระบวนการของการดูแลโดยฝ่ายสำนักบริการผู้เข้าชมนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับสำหรับข้างในเองเนี่ยผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญ นะครับเพราะว่าตอนนี้เราปิดบริการอยู่แต่แน่นอนครับคนเราข้างในเนี่ยเราก็ยังทำงานกันอยู่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในการดูแลนะครับเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะ พนักงานของเราเองหรือลูกจ้างของเราเองอย่างเดียวครับ คนทำงานในนี้ทุกส่วนทุกฝ่าย
ค่ะ
เรายังถือว่าเป็นคนของเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อา
พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับเรื่องของคนสวน แม่บ้านต่างๆเหล่านี้รวมทั้ง ร้านค้าต่างๆที่เข้ามาอย่างนี้ครับผมถือว่า
ค่ะ
นี่คือคนของอพวชด้วยกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลครับเรื่องความปลอดภัยเขาการดูแลที่ว่านี้แน่นอนครับเราก็ต้องให้ความ ใส่ใจเขาแล้วก็ให้เขาได้คุณความเข้าใจ เราไม่ใช่เพียงแค่ให้เขาได้รู้อย่างเดียวแต่ให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะซักซ้อมความเข้าใจหรือว่ามีคำถามเพราะเรามีการประชุมและพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงที่มีอะไรที่มันมีสถานการณ์ที่มันแย่ลง
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องรีบ นะครับบอกเขา รีบแจ้งเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าเขาต้องบริหารจัดการตัวเองยังไง นะครับแล้วก็เพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเขาเองเนี่ยนะครับได้รู้สึกปลอดภัยด้วยทั้งตัวเขาเองเขามีความมั่นใจตัวเขาเองด้วยเหมือนกัน
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งเพราะว่า ทุกคนนะครับก็มี อะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองก็แล้วแต่ครับดังนั้นองค์กรนี้ครับก็พร้อมที่จะดูแลเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยครับพร้อมในการที่จะทำงานให้กับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราถึงให้ความสำคัญกับทุกๆส่วน
ทุกภาคส่วนเลย
นะครับทุกภาคส่วนเลยแล้วก็
ทั้งภายในภายนอกค่ะ
ใช่แล้วก็ให้เขาได้ดูแลตัวเองเพราะมันหมายถึงว่าถ้าเกิดมีเคสสักเคสหนึ่งที่เกิด
โอ้โฮ
อะไรขึ้นมาเนี่ยครับมันหมายถึงความเชื่อมั่น
ค่ะ
นะครับทั้งคนในด้วยทั้งคนข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำยังไงเพื่อให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเกิดความมั่นใจได้
อืม
แล้วก็พยายาม set zero ให้ได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นศูนย์หมายความว่าจะไม่เกิดเคสอะไรขึ้นมาเลย
อืม ค่ะ
แต่แน่นอนพวกนี้ครับมันโอกาสเกิดขึ้นก็มีแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เราก็คงไม่ได้ทอดทิ้งเขาเราก็คงไม่ได้บอกว่าคนนี้คนนี้ทำให้มันเกิดนะ
ค่ะ อืม
ครับทุกคนผมเชื่อมั่นว่าไม่อยากให้เกิดใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงจะจัดการเขายังไงนะครับนี่คือสิ่งต่างที่เราต้องดูแลแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันครับ
เราจะไม่มีการโทษกันค่ะ อา ค่ะ เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเลยทั้งบุคลากรภายในและภายนอกนั่นเองนะคะก็ถือว่าเราก็เพิ่มความเข้าใจ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ขอบ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านดรชนินทร์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณครับ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ได้ให้ความร่วมมือขานรับมาตรการป้องกันตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสด้วยการปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์ทั้ง 4 แห่งที่อพวช คลอง 5 ปทุมธานีและอีก 2 แหล่งเรียนรู้ได้แก่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ที่เดอะสตรีทรัชดากรุงเทพ และจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นทางอพวช จะขยายระยะเวลาออกไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นอกจากนี้ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ยังคงเดินหน้าส่งต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องในรูปแบบออนไลน์ผ่านโครงการ Science Delivery by NSM ด้วยรายการและกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ที่สนุกสนานและหลากหลายที่ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทาง Facebook NSM Thailand เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้อย่างสนุกสนานแม้ในช่วงที่พิพิธภัณฑ์ปิดให้บริการชั่วคราว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบกันแล้วนะคะทางด้านแผนการดำเนินงานที่ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้เองนะคะต้องบอกว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวชค่ะถือเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตชั้นนำในอาเซียนที่ยังคงมุ่งมั่นในการเผยแพร่และให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะหลายท่านอาจจะไม่สามารถเดินทางมาพิพิธภัณฑ์ได้แต่เรายังมีทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ค่ะหรือ Virtual Museum นั่นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook NSM Thailand และ www.nsm.or.th หมดเวลาของรายการ Insight at 25 Minutes แล้วค่ะดิฉันอุ๊บอิ๊บพิชการผลเกตต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอะไรบ้างอย่าลืมติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ